HOT ISSUE รู้นี่ยัง The Rock ขาลงหรือถึงเวลาหมดยุค HOT ISSUE รู้นี่ยัง The Rock ดเวย์น จอห์นสันเคยเป็นนักแสดงที่ทำรายได้อันดับหนึ่งในฮอลลีวูดครับ ได้ชื่อว่าเป็นดาราทำเงินมีโปรเจกต์ต่างๆ นานามากมาย และยังได้ชื่อว่าเป็นผู้ชุบชีวิตแฟรนไชส์เรียกว่าหนังภาคต่อหนังจักรวาลภาพยนตร์ไหน เริ่มมีปัญหาถ้าใส่ The Rock ลงไป มันก็จะดูมีอนาคตขึ้นมาทันที ครับ
I think my eyes are a different color.
All of you is a different color.
แต่หลังจาก Black Adam ที่เข้าฉายในปี สองพันยี่สิบสอง The Rock เองก็ยังไม่มีหนังใหม่อย่างเต็มรูปแบบออกมาเลยครับ Black Adam กลายเป็นผลงานที่ล้มเหลวที่สุดเรื่องหนึ่งในชีวิตของ The Rock นะครับ หนังซูเปอร์ฮีโร่เรื่องแรกในชีวิตของ The Rock เป็นงานที่ตัวแกเองเนี่ยหวังไว้ว่าจะชุบชีวิตจักรวาล ดี ซี ขึ้นมาอีกครั้งครับ แต่สุดท้าย Black Adam กลับกลายเป็นงานที่ตอกฝาโลง ดี ซี เวอร์ชันเดิมไปจนสนิทเลยครับ ซึ่งหลายคนก็มองว่าตัว The Rock เองนั่นแหละครับที่มีส่วนทำให้ Black Adam กลายเป็นแบบนั้น ด้วยการผลักดันอะไรตามใจตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการเป็นคนผลักดันให้สตูดิโอไปตามเฮนรี่คาวิลกลับมาครับ แล้วก็ยังเลือกที่จะเมินด้อยค่าตัวละครชาแซม ตัวละครที่มันควรจะเป็นคู่ปรับตัวจริงของ Black Adam ด้วยการแทบจะไม่เอ่ยถึง แล้วก็ไม่มีการเล่าเรื่องที่เชื่อมโยงกับชาแซมเลยในหนังเรื่อง Black Adam ครับ รวมทั้งการที่ตัว The Rock เองไม่เปิดโอกาสให้ตัวเองไปมีส่วนร่วมในหนังเรื่องชาแซมครับ ทั้งๆที่หนังเรื่องชาแซมกับ Black Adam มันควรจะเป็นหนังที่ต่อเนื่องกันโดยตรงด้วยซ้ำไปครับ สุดท้าย Black Adam ก็ล้มเหลว เฮนรี่คาวิลที่ประกาศ return กลับมารับบทซูเปอร์แมนก็ต้องออกจากบทนี้ไปอีกครั้งหนึ่งครับ ในขณะที่ ดี ซี ยู หรือว่า ดี ซี Universe ยุคใหม่เนี่ยก็ยังไม่มีการประกาศว่าจะมีการพัฒนาโปรเจกต์ Black Adam ออกมาในระยะเวลานี้ครับ หลังจากความล้มเหลวของ Black Adam นะครับ ตัว The Rock เองก็ดูเงียบๆไปเลยครับ The Rock ไม่ได้ประกาศสร้างโปรเจกต์ใหม่อะไรออกมาเลยตอนนี้ แล้วก็ยังมีข่าวว่า The Rock เองสะเทือนกับความล้มเหลวของตัวเองใน Black Adam ไม่น้อยเหมือนกันครับ โปรเจกต์ต่างๆที่เคยประกาศเอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น The King หนังอิงประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวกับกษัตริย์ฮาวาย บ้านเกิดของ The Rock เอง San Andreas ภาค สอง Big Trouble in Little China ฉบับใหม่ ทั้งหมดนี้ดูเงียบๆไปหมดเลยครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเหตุผลหลักข้อหนึ่งก็อาจจะมาจากการที่มีการ strike กันเมื่อปีที่แล้วครับ แต่เมื่อการ strike เลิกไปโปรเจกต์ทั้งหมดของ The Rock ก็ยังคงเงียบอยู่ต่อไปครับ หลังจากเงียบกันไปพักใหญ่นะครับ ตัว The Rock เองก็เริ่มขยับครับ และสิ่งที่ The Rock ทำในการกลับมาก็คือการกลับไปหาโปรเจกต์ของตาย อย่างที่แฟนๆ คิดว่าไม่น่าจะเกิดขึ้น กับการกลับไปเล่นหนังชุด Fast and Furious ครับ ด้วยการเตรียมตัว return อย่างเต็มรูปแบบใน Fast สิบเอ็ด และเตรียมพัฒนาโปรเจกต์หนังภาคต่อของเขากับตัวละครลุคคอปครับ รวมถึงการกลับไปร่วมงานกับดิสนีย์ในหนังเรื่องโมอาน่าครับ โดยมีข่าวว่า The Rock น่าจะแสดงเป็นตัวละครมาอุในฉบับคนแสดงครับ รวมทั้งล่าสุดมีการประกาศแล้วครับว่าโมอาน่าจะมีภาค สอง ออกมาในปีนี้ครับ แต่ยังไม่มีการคอนเฟิร์มนะครับว่า The Rock จะกลับมาพากย์เป็นตัวละครตัวเดิมหรือไม่ครับ รวมถึง The Rock เองยังมีการเปิดโอกาสในฐานะนักแสดงของแกนะครับในการพูดคุยถึงความเป็นไปได้ในการทำโปรเจกต์หนังใหม่กับ เอ ทเวนตี้โฟร์ ในหนังเรื่อง The Smashing Machine กับผู้กำกับดังอย่าง Benny Safdie ครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับตัว The Rock เองยังมีการเปลี่ยนจุดยืนทางการเมืองครับโดยการกลับไปเป็นกลางๆแทนที่จะสนับสนุนเดโมแครตแบบชัดๆอย่างก่อนหน้านี้ครับอาจจะเป็นการทำเพื่อการหนีความขัดแย้งทางการเมืองที่เรียกว่ากำลังรุนแรงมากๆตอนนี้ครับที่ไม่ว่าเลือกข้างไหนก็โดนด่าอยู่ดีครับนอกจากนั้นแล้วนะครับตัว The Rock เองยังมีโอกาสกลับไปขึ้นเวทีมวยปล้ำอีกครั้งครับตั้งแต่กลางปี สองพันยี่สิบสาม ครับในตอนที่มีการ strike เกิดขึ้นอาจจะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยรับงานแสดงอื่นไม่ได้ครับซึ่งปัญหามันก็อยู่ตรงที่ The Rock กลับไปที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ณวันนี้นี่แหละครับเพราะว่าเหตุการณ์ล่าสุดที่ The Rock เลือกจะคืนสู่สังเวียน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ด้วยการไปนั่งเป็นบอร์ดของ ที เค โอ บริษัทแม่ของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี แล้วก็เข้าร่วมบริหารเต็มตัวครับที่สำคัญตัว The Rock ยังประกาศกลับขึ้นเวทีใหญ่ WrestleMania ในฐานะคู่เอกกับ Roman Reigns ใน WrestleMania ครั้งต่อไปครับแต่จากการประกาศที่เกิดขึ้นแทนที่คนจะฮือฮานะครับผลลัพธ์ก็คือโอ้โห The Rock โดนโห่ยับเยินครับจน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ต้องตัดเสียงโห่ในเทปบันทึกภาพออกไปครับ กระแสที่เกิดขึ้นในโซเชียลมีเดียก็คือเขาด่า The Rock กันยับเยินครับที่ดันตัวเองให้กลับมาเป็นคู่เอกใน WrestleMania แทนที่จะเป็นโคดี้โรดแบบไม่สนอะไรเลยครับทั้งๆที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เองมีการปั้น storyline ของโคดี้โรดมาพักใหญ่แล้วครับเมื่อเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นนะครับเราก็เลยไม่รู้เหมือนกันครับว่ากระแสด่าและกระแสเกลียดชัง The Rock ในหมู่แฟนมวยปล้ำมันจะลามไปมากกว่านี้หรือไม่จนกระทบกับชื่อเสียงของ The Rock ในวงการภาพยนตร์หรือเปล่าครับสุดท้าย The Rock ทานกระแสไม่ไหวครับต้องยอมถอนตัวให้กับโคดี้ปล้ำคู่เอกเหมือนเดิมครับแต่อย่างไรก็ตามทั้งหมดนั้นมันก็ถือว่าเสียหายไปไม่น้อยเหมือนกันครับกับชื่อเสียงในฐานะแชมป์มหาชนที่ต้องมาโดนโห่โดนแอนตี้ขนาดนี้ครับมันจึงกลายเป็นทางแยกที่น่าสนใจครับว่าณเวลานี้มันคือช่วงเวลาขาลงของ The Rock ที่แกรอวันที่จะกลับไปพุ่งทะยานอีกครั้งหรือมันหมดยุคสมัยของแกแล้วจริงๆครับนี่แหละครับ Hot Issue รู้นี่ยังประจำสัปดาห์นี้ครับสัปดาห์หน้าผมจีนวิวไฟเดอร์จะกลับมาพร้อมกับประเด็นร้อนประเด็นไหนในวงการภาพยนตร์อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง YouTube Channel Major Group เอาไว้นะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วผมจีนวิวไฟเดอร์ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Yeah, it's cool. Yeah, it's cool.